สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นข้างล่างไหมครับ อ่า ผมกำลังจะทำอุโมงค์นะครับ โอ้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ เอ่อ ยาวนานที่สุดที่ผมเคยทำมาเนาะ โอ้ ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยเลยนะครับ คือว่าผมก็ต้อง เอ่อ วางเหล็กนะครับ เป็นพื้นให้มันเสมอกัน ให้เรียบที่สุดนะครับ อืม เสร็จแล้วก็วางด้วยกระจกใสนะครับ ทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ สาเหตุที่วางเหล็กก่อนก็เพื่อจะได้เป็นสัญญาณนะครับ เวลาขุดจากอุโมงค์ขึ้นมาเนี่ย มันจะ มันก็จะได้เจอเหล็กก่อนดังเปร่ง อ่า ถ้าไม่มีเหล็กนะครับ มาเจอกระจกเลย มันก็แตกนะครับ น้ำมันก็ไหลเข้าไปท่วมอุโมงค์นะครับ แล้วมันก็จบเฮนะครับ สิ่งที่ทำมาทั้งหมดก็สูญเปล่าเลยนะครับ อืม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเจาะมาบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ ไป กำลังเจาะอยู่นะครับ ดูกันเลย วิว ว้าว เห็นไหมครับ อันนี้เป็นชั้นเหล็กนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ คราวนี้ผมก็จะได้เจาะเข้าไปเลย อ่า ขุดอุโมงค์ไปเรื่อยๆนะครับ อืม นี่ครับ ต้องทำอย่างระวังนะครับ อย่าให้เลยเหล็กนะครับ ดูฝั่งนี้มีเหล็กย่าง ใช่เหล็กไหม เออ เหล็ก <laughs> นะครับ อย่าให้เลยเหล็กนะครับ ถ้าเจอเหล็กก็แปลว่า เอ่อ สิ้นสุดขอบแล้ว อุ๊ย จะมืดอีกแล้วเหรอครับ แม่ ทอด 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 แฮ่ อย่างนี้ต้องใช้ทอดจริงๆ มีใช้ไฟก็ได้นะครับ แต่ขี้เกียจต่อ อุ๊ย อืม ทอด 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 นี่ครับ อืม ขุดไปเลยนะครับ อ่า ดูซิข้างบน อู้หู ทรายถล่ม นู่นครับ เห็นชั้นเหล็กยังครับ อ่า ถัดจากชั้นเหล็กไปก็เป็นกระจกนะครับ มันก็จะได้บ่งบอกให้รู้ว่าใกล้ถึงกระจกแล้วนะ ถ้าไม่มีเหล็กบอกก็ โอ้โห ไปเจอกระจกขึ้นมาพาดขึ้นมานะครับ ก็จบ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเจาะไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ผมขอตัดภาพก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการชม <laughs> เพราะมันยาวนานมากเลยครับตอนนี้ โอเค ผมก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห มาไกลแล้วครับ ตอนนี้ ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ <laughs> อย่าให้ทะลุเหล็กไปนะครับ เพราะบางส่วนนั้นเหล็กติดกับน้ำเลยนะครับ ไม่ฉะนั้นแล้วน้ำไหลทะลักมาก็จบเลยนะครับ บอกไว้ก่อน โอเค ปักทอดอีกหน่อยเนาะ อ่า โอเคครับ โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ อืม โอเค ผมก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ โอเค นี่ไง โอ้โห ใกล้ถึงหรือยัง โอเค ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว <laughs> จริงๆก็ดึกนะครับ ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นี่ก็ดึกเหมือนกันครับ คิดว่าอาจจะไม่เสร็จ <laughs> โอเค ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ โอ้เหนื่อยมากครับ ขุดในรอบนี้ โอ้โห ดูสิครับ กว่าจะเจาะได้นะครับ ต้องเจาะด้วยความระมัดระวังครับ ทะลุเหล็กไม่ได้นะครับ ทะลุเหล็กก็คือจบก็บอกไปแล้วนะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ โดยเฉพาะด้านข้างนะครับ ทะลุไม่ได้เลยนะครับ โอ เค ผมก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อืม มีทั้งหินทั้งทราย ถ้าทรายมันก็จะหล่นมานี่นะครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวังที่สุดนะครับ อืม ชั้นบนเหล็กนั้นก็จะเป็นกระจกนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะชั้นเหล็กต่อนะครับ แต่ตอนนี้ต้องทำอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะด้านข้าง ไม่มีกระจกนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น บางส่วนก็เป็นน้ำนะครับ อย่าให้น้ำไหลเข้ามานะครับ ถ้าไหลเข้ามาก็คือจบนั่นเอง โอเค ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ในการขุดบล็อกต่างๆ โอ้โห ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะต้องทำอย่างระมัดระวัง โอ้ย จะต้องไม่ให้ทะลุเหล็ก อ่า มีอันหนึ่งแล้ว อ๋อ อันนั้นทะลุอันหนึ่ง อืม ไม่เป็นไร ส่วนนั้นไม่เป็นไร แต่ถ้าข้างบนไม่ได้เลยนะครับ กับด้านข้างตรงมุม ขวาเนี่ย อันนี้เป็นน้ำเลยนะครับ ถ้าทะลุไปก็คือน้ำเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราลองมาเจาะพร้อมๆกันนะครับ ข้างบนเราจะให้โล่งนะครับ เจาะเลยก็น้ำท่วมนะครับ ป๊อกนะ อุ๊ย โอ้โห สุดยอดครับ เจอปลาพอดีเลย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ว้าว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  ต้องค่อยๆทำนะครับ ระวังหน่อย ระวังหน่อย โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมครับ สุดยอดไหมครับ นี่ไง เฮ้ย เห็นไหมครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ผม ผมมีวิธีจะดีๆแล้วครับ ว่าอาจจะไม่ต้องเจาะทั้งหมดนะครับ เพื่อให้มันเป็นแบบดูสวยดีเนาะ แบบนี้ก็ได้นะครับ อืม ดีไหม อ่า ไม่ต้องเจาะหมดเนาะ ดีไหมครับ ผมว่ามันก็สวยดีนะครับ อ่า เจาะเป็นบางส่วน โอ้โห เห็นวาฬเบลูก้าด้วยนะครับ อืม ว้าว ระวังด้วยนะครับ <laughs> เจาะไม่ดีก็คือ พังเลยนะครับ อืม นี่ อันนี้ครับที่ผมต้องเอาเหล็กรองไว้ก่อนนะครับ จะได้ รู้ตำแหน่งนะครับ ถ้าไม่มีเหล็ก โอกาสที่จะพลาดโดนเออแก้วเลยก็มีนะครับ โดนกระจกเลยนะครับ นี่ โอ้โห เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม อุโมงค์ปลาของผม โอ้ ว้าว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 ฮู้ เห็นตัววาฬเลยครับ ตอนนี้ครับ นั่นแน่ นั่นแน่ โอ้โห ลองลองลองไปดูข้างนอกกันดูนะครับ ไป สุดยอดไหมครับ ว้าว นี่ เห็นไหมครับ โอ้ แน่ ลองลองลงไปดูดิ ดูพื้นน้ำเป็นไงบ้างครับ โอ้โห เห็นข้างล่างไหมครับ เห็นบล็อกข้างล่างด้วย เห็น เห็นไหมครับ เออ นะฮะ ว้าว สุดยอด สุดยอดนะครับ อืม หิวกันหรือยัง โอเค อ่ะ หิวแล้วเหรอ โอเค ถ้างั้นก็ป้อน ให้อาหารปลาก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอุโมงค์เราต่อนะครับ วางวางไหนดี แวบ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 อืม อืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้ อุ้ยเลยเลยตำแหน่งอ่ะเข้าไปดูกันครับว่ามันกินยังไง แฟบ วืบโอ้โห นั่นไงแล้วครับเห็นเลยครับโอ้ เห็นเป็นฝูงเลยนะครับเอ๊ะผมว่า เอาตรงนี้ออกอีกหน่อยดีไหมครับอืมจะได้ดูกว้างอีกหน่อยหนึ่งนะ อ่า ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดผมกด double click ไปอะ <laughs> พลาดไปอะหรือว่ากดโดนกระจกไปครั้งเดียวนะครับ ไม่อยากจะพูดถึงเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> สิ่งที่ทำมา พังทลายไปกับตานะครับ อืมต้องระวังต้องระวังนะครับทำเร็วไม่ได้ตรงนี้นะครับ อันตรายนะครับมันไม่มีปุ่ม undo นะครับ จะกดยกเลิกก็ไม่ได้นะ <laughs> ไปแล้วไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหที่ทำงานของผมเดี๋ยวเก็บเก็บบล็อกให้หมดก่อนนะครับมันดูไม่สวยงามข้างล่าง ไล่เก็บบล็อกให้หมดก่อนอู้ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมครับ สุดยอดจริงๆเลยครับเห็นไหมครับอืม อืมโอ้ เห็นไหมครับอันนี้คือดูติดกระจกเลยนะครับ ว้าวหูปลากระเบนว่ายด้วยอุ้ยต่อไปเดี๋ยวผมเอาพวกฉลามพวกกระเบนเนาะมาสมทบดีกว่าอืม ดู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  โอ้โหนะครับอันนี้ โอ้อยู่ใต้กระจกนะครับ เห็นไหมครับห้องทำงาน มันเออเป็นอุโมงค์ปลาครับอุโมงค์ปลา เดี๋ยวเราก็สามารถทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ ข้างบนก็มองปลาไป โอเคเนาะ ด้านข้างนะครับตรงนี้เราอาจจะเป็นเจาะ เราอาจจะใส่กระจกไปอีกก็ได้นะครับ จะได้เห็นด้านข้างโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาพัฒนาต่อนะครับจะมีออฟฟิศมีโต๊ะทำงานมีอะไรอีกนะครับท่านผู้ชมก็ อย่าลืมติดตามในตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชม อย่างน้อยก็ขอสักหนึ่ง Subscribe หนึ่งไลค์นะครับในครั้งนี้นะอย่าลืมนะครับ